สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ลวนอยู่ที่สวนสาธารณะนะจ้าทุกคน เช่นเคยจ้ะลวนมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนะจ้าทุกคน วันนี้ลวนก็เลยทำคลิปให้ทุกคนได้ดูใบไม้ร่วงจ้ะ ใบไม้ร่วง เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะจ้าทุกคน <laughs> ทุกคนจ้า นี่มีแต่ใบไม้นะจ้าทุกคน บรรยากาศใบไม้ร่วงสวยงามมากเลยจ้ะ ทุกคนจ้าใบไม้เปลี่ยนสีนะจ้าทุกคน มาเลยจ้ะ เรามาดูใบไม้เปลี่ยนสีด้วยกันนะจ๊ะ ทุกคนจ้าลวนจะพาทุกคนมาชมต้นนี้นะจ๊ะ ทุกคนต้นนี้ใหญ่มากเลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะ เดี๋ยวลวนจะพาทุกคนไปดูต้นข้างหน้าอีกนะจ๊ะ จ้ะทุกคนมาเดินมาด้วยกันเลยจ้ะ ทุกคนนี่เดี๋ยวต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะทุกคนมีหลายต้นมากเลยจ้ะทุกคนจ้า บรรยากาศเนาะ สวยงามมากเลยจ้ะ ทุกคนจ้าลวนจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ในระหว่างต้นไม้สองฝั่งนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ท่ามกลางของใบไม้ร่วงนะจ๊ะทุกคน จ้ะมาเลยจ้ะทุกคน เราเดินออกกำลังกายกับธรรมชาติ ช่วงฤดูใบไม้ผลินะจ๊ะทุกคน จ้ะ ทุกคนจ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะ บรรยากาศวันนี้นะจ๊ะทุกคนอากาศดีมากจ้ะ อากาศหนาวตอนนี้อ่าเขาบอกว่าห้าองศา แต่ก็มีแดดก็ไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่นะจ๊ะทุกคนเพราะว่ามีแสงแดดนะจ๊ะ ทุกคน ลวนพาทุกคนเดิน ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ ที่ทุกคนได้ยินเสียงดังก็แป๊กนี้ก็ เป็นเสียงของลวน เหยียบต้น โอ้เหยียบป่าใบไม้นะจ๊ะทุกคน คนจ้า บรรยากาศสวยงามมากจ้ะ ทุกคนจ้า ใบไม้ ร่วง สวยงามมากเลยจ้ะนี่จ้ะทุกคน ใบไม้ร่วง ทุกคนจ้ะก็สวยอีกแบบนะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยวลวนจะพาทุกคนไปใกล้ๆต้นนี้นะจ๊ะ นี่ทุกคน จ้ะต้นไม้สวยมากเลยจ้ะ พาทุกคนเดินดูต้นนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคน วันนี้ลมพัดนะจ๊ะทุกคนจ้า ทุกคนดูใบเขา โอ้สวยนะจ๊ะ ลมพัดแล้วก็พัดใบไปด้วยนะจ๊ะ ที่ทุกคนได้ยินเสียงดังๆนั้นก็เป็นรถตัดหญ้านะจ๊ะทุกคน ธรรมชาติสวยงามจริงๆจ้ะ ทุกคน ลำต้น ต้นของเขา ทุกคนจ้าคลิปนี้ลวนก็ขอจบไว้แค่นี้นะจ๊ะทุกคนก็ขอบคุณมากๆจ้าทุกคนที่มารับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะขอบคุณมากจ้าสวัสดีนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า